นั้นเป็นไปไม่ได้หรอก
กราบสวัสดีครับ พบกับผมเอ๋อนนท์ Channel อีกครั้งเนาะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดนาคอสร่างใหม่นะครับเนาะ ร่าง mod skin ร่าง
จะพลิกสถานการณ์ได้อย่างนั้นเหรอ
เนี่ยครับ
ฉันไม่ควรพูดอะไรอีก
เอ้ย ทอ
ไม่สิ
ทอทอเรเกอร์ทอเรเกอร์เนี่ยนะครับ
ไอ้พวกขี้ขลาด
ร่างเนี้ยเนาะ
เอาละ
อ่ะ
กันได้
ไปดูวิธีโหลดกันเลยครับผม
ให้ฉัน
ขั้นตอนแรกเนาะต้องมีโปรแกรม ex file Explorer กับ aem เก้า เนาะ
คนอื่นของนายฮะ
aem เก้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผม
แจนคริสตาค่ะ
อ่า
มีแต่พวก
เข้าไปที่
หวังจริงๆ
ex file Explorer
คนสุดท้ายอย่างฉันแล้ว
ปุ๊บ เข้าไปที่ Android Data ไปหาคำว่า com garena game
เรียนเพราะอยากให้สาวๆชอบ
kgth เนาะเป็น Garena เป็นตัวไฟล์เกมของ อาร์ วี ครับผม เปลี่ยนชื่อไปเป็น วี เอ็น ครับผม วี เอ็น กดตกลงครับ
ทุกคนกำลังหมดหวัง
เนาะ แล้วเข้าไปที่โปรแกรม aem เก้า เลยครับ
ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้พวกเราแค่คนที่ไม่มีอะไรเหลือนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เราคิดได้ ผมอยากให้ทุกคนฟังผมโดยไม่โกรธเคือง ฮะ ฮะ เออ แจนไม่ใช่คนแข็งแกร่ง
ครับผมแล้วกดเข้าไปที่ Mod Skin
แต่อย่างนั้น
แล้วก็
มีคนที่เข้าใจจุดยืนของคุณมันน่าจะดีขึ้น
เลือกตรงที่ นาคอสนะครับ
อยากถาม
กดปิดไปครับผม อ่า ตัวนาคอสตัวนี้จะอยู่ตรงนี้เนาะ กดไปครับ กดตกลงไป
ผมจะคิดว่าแจนเหมาะที่จะเป็นประธานนักเรียนครับ
ชื่อของเขาคือมาโก้บอส เขาทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่มีความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง เขายอมยืนอยู่แนวหน้าเพื่อช่วยเหลือเพื่อนจากวิกฤต เขาคือคนที่เหมาะจะเป็นประธานนักเรียนค่ะฉันคนนี้
อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเนาะ <laughs> ถ้าเน็ตผมกากก็ขอโทษด้วย มันต้อง
เป็นอย่างนี้ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ท่านควรจะได้เป็นประธานเซ่ เฮ้ย
เน็ตเร็วก็แป๊บเดียวเองครับ ส่วนคนที่แบบ <coughs> ถามว่าพี่ <coughs> mod skin สามารถโหลดได้ทีละหลายๆตัวได้ไหม ได้ครับ เลือกตัวที่เราอยากจะ สร้าง mod เลยเนาะ แล้วพี่เวลาเราจะมาคืน อะไร คืน skin ให้เป็นเหมือนเดิม อ่า เราก็เข้ามาทำเหมือนตอนวิธีเราเลือก skin ครับ แค่เราให้กดไปที่เลือกตัวหลักของเราเนาะ จะโดนแบนไหม ไม่โดนนะครับ ตั้งแต่ผมสร้าง เล่น ROV มาผมยังไม่เคยโดนแบนเลยเนาะ เพราะว่ามันก็ ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงเนาะ นอกจากเราจะไป แจกเขา <laughs> หรือว่า อะไร แจกคิวเขาไม่ให้ไม่ช่วยให้ทำการร่วมมือออกระหว่างเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็แบนทั่วๆไปแหละครับ อย่างผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะมา โอเคครับ ใกล้โหลดใกล้เสร็จแล้วเนาะ มาสกินของเรา
文化祭。賑わう模擬店が立ち並ぶ中、チーハンに情熱を捧げるエレン。その気迫に押されたアルミンは、大事なものを捨てる覚悟を決めた。
พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผม อ่า ให้ออกเลยครับผม ออกเลยเนาะ แล้วก็ให้กลับมาที่หน้า โปรแกรม ex file Explorer เปลี่ยนชื่อเป็น ที เอช กลับมาเป็น ที เอช เหมือนเดิมเนาะ กดตกลงครับผม โอเค เราเข้าไปดูเลยครับว่ามอดสามารถใช้ได้หรือเปล่า ไปดูว่ามอดสามารถใช้ได้ไหม พวก เอฟ เอฟเฟกต์ อะไร เอฟเฟกต์ อะไรนี่แหละครับ กดเข้าไปเลยครับผม เน็ตผมช้าเนาะ มา มาไปหมดทดลองเลย เพราะว่าผมไม่มีตัวฮีโร่เนาะ ผมไม่สามารถที่ว่าจะเอาไปลงแบบไอ้ ธรรมดาให้เนาะ ผมก็ต้องมาเลือกตรงนี้ อยู่ไหนครับผม นาคอส นาคอส แน่ เห็นไหม อ่ะ ไปดูกันเนาะว่าได้ไหม โอเค ไปลองสกง skill กันเลยครับผม สามารถเอาไปลงแรงได้ไหมพี่ ลงได้นะครับ แต่ผมเล่น อาร์ วี มาผม สร้าง mod แล้วก็ไปลงแรง ปกติเลยเนาะ อ่ะ ไปดูกัน เอฟเฟกต์ โอเคครับ skill หนึ่ง โหครับ นี่ฟันธรรมดาครับ ulti ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ โหอลังการมากเลยครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม